สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ISACENGINEERING ขอนำเสนอการแสดงผลหมายเลขโทรเข้านะครับของเครื่องโทรศัพท์แบบอนาล็อกรุ่นใหม่ล่าสุดของ NEC นะครับ AT-55 เครื่องนี้นะครับ AT-55 จะมีการใช้งานที่แตกต่างจากเครื่องอนาล็อกรุ่น AT-45 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของหน้าจอแสดงผลทั้งโทรเข้าและโทรออกนะครับ อันที่ 2 สามารถที่จะโทรออกโดยที่ไม่ต้องยกหูที่เรียกกันว่า speaker นะครับ โดยที่ไม่ต้องยกหูนะครับ สามารถกด speaker แล้วก็กดโทรออกได้เลย คราวนี้นะครับเรามาดูวิธีการที่ AT-55 นะครับแสดงผลสายนอกเมื่อต่อสายตรงที่เรียกว่าสายตรงนะครับ สายจาก TOT หรือว่าสาย NT นะครับ PSTN อันนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อสายนอกเข้ากับเครื่องโทรศัพท์ ตอนนี้ผมก็ต่อเครื่องโทรศัพท์นะครับ เข้ากับสายนอกหมายเลข 024549237 แล้ว เดี๋ยวเราจะโทรเข้าดูนะครับ ตอนนี้ผมกดหมายเลข 024549237 นะครับ หลังจากที่กระดิ่งแรกดังนะครับ ก็จะมีหมายเลขแสดงผลนะครับ ก็จะโชว์หมายเลขด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเลข 9 ก็คือว่าเดือน 9 นะครับ Day ก็คือวันที่ 6 นะครับ 1521 ก็คือเวลา 15:21 นาทีนะครับ แล้วก็ 03 คือลำดับของสายที่โทรเข้านะครับ เบอร์โทรนะครับจะแสดงผลด้านล่างโทนแสดงผลนะครับ 081 614 3390 ก็จะแสดงผลประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่จะใช้กับตัวตู้สาขาเองหรือไม่กับสายนอกเองนะครับ เครื่อง AT-55 ก็สามารถแสดงผลได้ทั้งต่อกับตู้สาขาเป็นหมายเลขภายใน หรือต่อกับสายนอกที่เรียกกันว่า PSTN หรือว่า Fixed Line สายนอกของ TOT ของ NT นะครับ